ทุกวันนี้ การแสวงหาวิถีทางสร้างสุขในองค์กร มีหนทางที่เปิดกว้างขึ้น องค์กรที่มุ่งเน้นการพัฒนาและดูแลคน ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดขององค์กร ต่างกระตือรือร้นในการเพิ่มสุขให้กับพนักงานของตน เป็นหน้าที่ของผู้ได้รับมอบหมายความรับผิดชอบ ที่ต้องหาวิธีการที่จะทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จผล การเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นขององค์กรจำนวนหนึ่ง และเป็นโอกาสในการเติมเต็มสิ่งใหม่สำหรับการก้าวไปเป็น Happy Workplace
เราได้จัดทำโครงการพัฒนานักสร้างสุของค์กรขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราพัฒนาตัวดัชนีสุขภาวะองค์กรทำให้เราเห็นความจำเป็นว่าการพัฒนาทั้งเรื่องของการจัดการองค์กรแห่งความสุขก็คือ management เรื่องของการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมคือ atmosphere เรื่องของการจัดกระบวนการในการสร้างสุขคือ process นะครับ การคำนึงถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจหรือ health นะครับ รวมทั้งการสร้างผลลัพธ์ขององค์กรคือ result จำเป็นที่จะต้องอาศัยคนที่ทำงานที่รู้จริงในเรื่องของการสร้างสุขในองค์กร เราเลยตั้งวัตถุประสงค์สี่ประการของการพัฒนานักสร้างสุของค์กรนะครับ ประการแรกก็คือเรื่องของแนวคิดและวิสัยทัศน์ในการสร้างองค์กรแห่งความสุขนะครับ ประการที่สองก็คือเรื่องของการแสดงภาวะนำในการสร้างสุขให้เกิดขึ้นจริงในองค์กร ประการที่สามก็คือเรื่องของความรู้และความเข้าใจในการตรวจสอบนะครับ โดยใช้โปรแกรมตรวจสอบ และการออกแบบกระบวนการสร้างสุขนะครับ ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ และก็เรียนรู้ไปกับกระบวนการนะครับ จากการดำเนินงานเพราะฉะนั้นเราคิดว่าหลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยครับจะมีส่วนในการพัฒนาศักยภาพทั้งสี่ด้านนี้ครับ
ขั้นตอนแรกคือการมองภาพใหญ่แบบเปิดกว้าง เพื่อสร้างภาพฝันขององค์กรแห่งความสุข ซึ่งเริ่มต้นจากความฝันของบุคลากรในองค์กร โดยในกิจกรรมนี้จะให้ผู้เข้าร่วมอบรม แบ่งกลุ่ม ระดมสมอง ร่วมกันสร้างภาพฝัน และคิดคำประกาศองค์กรแห่งความสุข ที่เป็นจุดเน้นของแต่ละกลุ่ม ขั้นตอนต่อมาคือการศึกษาองค์กร เพื่อทบทวนเกี่ยวกับบริบทปฏิทินองค์กร วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ขององค์กร บุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นทุนมนุษย์ในองค์กร เพื่อนำมาใช้ในการสนับสนุน ให้คำประกาศที่กล่าวไว้เป็นจริง ขั้นตอนนี้เน้นการนำผลจากการตรวจสอบสุขภาวะองค์กร ด้วย Happy Workplace Index ของแต่ละองค์กรมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อระบุส่วนที่ต้องการปรับปรุงแก้ไข หากมีหลายเรื่อง ก็ให้มีการจัดลำดับความสำคัญ และกำหนดเกณฑ์ขึ้นพิจารณา เช่นเรื่องความเป็นไปได้ การสร้างข้อตกลงร่วม ค่าใช้จ่าย เวลา เป็นต้น จากนั้นมีการวิเคราะห์เหตุผล โยงใยที่เกี่ยวข้อง ทั้งปัจจัยสนับสนุน และปัจจัยขัดขวาง การสร้างสุขในองค์กร เพื่อสร้างความเข้าใจถึงสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในองค์กรอย่างแท้จริง ในตอนนี้จะใช้แนวคิด แมป เอช อาร์ ซึ่งเป็นกระบวนการสร้างสุขแนวทางหนึ่ง ที่ช่วยในการออกแบบโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในองค์กร โดยผลการวิเคราะห์ ระดับสุขภาวะรายได้ ได้แก่ การจัดการ การจัดบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมในองค์กร กระบวนการสร้างสุขในองค์กร สุขภาพกาย และสุขภาพใจของพนักงาน และผลลัพธ์ขององค์กร มาพิจารณาเป็นรายข้อ จำแนกว่าอะไรคือจุดแข็ง และอะไรคือจุดอ่อน เพื่อหาวิธีการจัดปัจจัยในองค์กรให้เกิดความสมดุลที่เกื้อกูลต่อสุขของคนในองค์กร ซึ่งจะทำให้องค์กรเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืนต่อไป
คือตามตัวของคำว่า Map เอช อาร์ เนี่ยฮะมันจะทำให้เราเข้าใจการทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะมันเป็นรูปแบบที่เราถูกพัฒนามาแล้วเนาะว่าอย่างคำว่า M มันมันคืออะไร ใช่ไหม A คืออะไร P คืออะไร M ก็คือ management เราจะหาวิธีการจัดการยังไง เพื่อให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ในกระบวนการสร้าง Happy Workplace ใช่ไหมฮะ A ก็คือ atmosphere การสร้างบรรยากาศนะครับความเหมาะสมหรือว่าสถานการณ์ที่มันสามารถให้ทำงานได้ขึ้นนะครับ P ก็คือ process กระบวนการนะครับที่เราจะใช้ในการทำงานให้มันเหมาะสม ส่วน H ก็คือ health และสุขภาพมันจะเกิดไหมสุขภาวะในองค์กรมันจะเกิดไหมสุขภาพทั้งสี่มิติกายใจสังคม แล้วก็จิตตปัญญา สุดท้ายเราต้องการมากคือ result คือตัว R เนี่ยนั้น Map เอช อาร์ เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถมีเครื่องมือหรือกลไกหรือกระบวนการนะครับในการทำงานเนี่ยไปสู่เป้าหมาย และสามารถเห็นผลลัพธ์ของการทำงานได้ดีขึ้นชัดเจนขึ้นเนี่ยผมว่าจะช่วยให้ เอช อาร์ นะฮะหรือผู้ประกอบการผู้บริหารเนี่ยเห็นวิธีการจัดการหรือการทำให้เกิดองค์กรแห่งความสุข ในมิติที่จับต้องได้มากขึ้น แล้วก็สามารถอธิบายทีม อธิบายผู้ในองค์กร หรือสามารถจัดการองค์ความรู้ของตัวเอง ในการที่จะสร้างไปสู่การเป็นองค์กรแห่งความสุขในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมาก ในการที่เราจะเอากระบวนการคิดในกระบวนการจัดการแบบ Map เอช อาร์ ไปใช้นะครับผม
ขั้นตอนสุดท้ายคือการถอดบทเรียนและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งเป็นการนำเสนอแนวทางการดำเนินงานตามกระบวนการสร้างสุขในองค์กรตามแผนงาน หรือโครงการที่จัดขึ้น เมื่อกิจกรรมดังกล่าวสิ้นสุดลง การถอดบทเรียนจะทำให้เกิดผลดีในการทำงานช่วงต่อไป รวมไปถึงการพัฒนาคณะทำงานและผู้เกี่ยวข้อง ทำให้องค์กรได้รับผลประโยชน์อย่างสูงสุด
จากกระบวนการสร้างสุของค์กรทั้งสี่ขั้นตอนนะครับ ก็คิดว่าจะทำให้ นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คณะทำงานสร้างสุขในองค์กรที่ผ่านการอบรม จะได้นำความรู้ในเรื่องของ การตรวจสอบสุขภาวะองค์กร และการออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับองค์กรตนเองนะครับ ได้นำไปใช้ในองค์กร ร่วมกับคณะทำงานภายใน และทำให้ กิจกรรมสร้างสุขนี้เกิดประสิทธิผลต่อพนักงานนะครับ ที่จะทำให้พนักงานนั้นได้ ทำงานด้วยความสุข และมีชีวิตที่สมบูรณ์ภายใต้องค์กรที่น่าอยู่ครับ